มาถึงแล้วกรุงมะนิลาฟิลิปปินส์
หนึ่ง ที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็คือเป็นคุกสมัยก่อนนะครับตั้งแต่สมัยยุคของสเปนแล้วก็พอญี่ปุ่นเข้ามาช่วงสงครามโลกครั้งที่2ก็จะใช้ที่นี่เป็นคุกเหมือนกันสถานที่แบบคุมขังผู้ต่อต้านหรือว่าแบบทรมานนักโทษนะครับโอ้ นี่ไง อุ้ยอันนี้รูปจริงเลย
สวัสดีจากกรุงมะนิลาฟิลิปปินส์ค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวป้อมปราการซานติเอโกนะคะเป็นป้อมสเปนที่เก่าแก่ที่สุดในฟิลิปปินส์เลยค่ะทุกคนนี่ค่าเข้าก็ประมาณ75 เปโซนะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในป้อมนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในว่าจะเป็นยังไงที่เราเห็นตอนนี้คือกรุงมะนิลานะเป็นเมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์หุ้ยดาวมาดูดิ
นี่มาดูตรงนี้ทุกคนอันนี้เป็นปืนแล้วก็กระสุนนะคะ น่าจะสมัยโบราณเลยนะลุง
อุ้ยดูอันนี้ดิ
ป๊อ
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ระเบิดบ่อันใส่กระสุนหรือเปล่า
แล้วดูกระสุนมีแต่อันใหญ่ๆเลยอะ
เขายกขึ้นยังไงอะเธอ
ของแท้ปะเนี่ย
คนเห็นอยู่นี้ก็คือปืนแล้วก็กระสุนสมัยโบราณเลยค่ะทุกคนป๊อ เขายกขึ้นจังได
มัน ใหญ่มากเลยนะ
เพราะว่าหนักกิโลอะลูก
น่าจะเกือบร้อย
ลอยบ่ ยกบ่ขึ้นอะ
<laughs> ต้องใช้ 2-3 คนหน่อยยกแล้วเนี่ยที่นี่นะครับคือป้อมปราการของสเปนเก่าแก่ที่สุดในฟิลิปปินส์เลย
อายุประมาณ400กว่าปี
เขาสร้างมาตั้งแต่ปี 1571 ตอนนี้ก็ปี 2025 แล้วก็ประมาณ 450 ปีเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น
อันนี้คือทางเข้านี่ อุ้ยทุกคนใหญ่มากเลยนะ
ตอนแรกนึกว่ามันเล็กๆนะพอเดินเข้ามาตรงนี้มันใหญ่มากเลยนะ
ใช่ คือข้างในก็จะมีร่มไม้นะคะทุกคนเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นเป็นป้อมสเปนที่เก่าแก่ที่สุดในฟิลิปปินส์เลยค่ะทุกคนนี่อายุประมาณ400กว่าปีค่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในป้อมนะคะว่ามีอะไรบ้างไปอุ้ยอันนี้สระน้ำเหรอลูก
ใช่ มันเป็นเหมือนกำแพงคูเมือง
อ๋อ
ใครจะบุกมาไม่ง่ายนะเนี่ยเห็นไหมเป็นป้อมแบบยุคสเปน
แต่ยังสะอาดอยู่เลยนะเนี่ยสะอาดมากเลย
ตั้งแต่สมัยแบบ400กว่าปีแล้วนี่ไงทางเข้าป้อม
นี่ทางเข้าป้อมอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูข้างในป้อมนะคะว่าจะเป็นยังไง
โอ้โห
อย่างใหญ่เลยเนาะลุงเนาะ
ทุกคนนี่คือสร้างมาตั้งแต่สมัยปี 1500
ใช่
ใหญ่มาก
แค่ประตูก็ใหญ่แห้ง
เป็นป้อมทางทหารนะครับสมัยแบบสเปนเข้ามายึดครองฟิลิปปินส์นะครับ
นี่ถ้ามาตอนแบบตอนเย็นเนาะอากาศน่าจะดีมากข้างบนมีอะไรเหรอเดี๋ยวพาไปดูข้างบนนู้นที่เขาขึ้นไป
ใช่มันสามารถเดินด้านบนได้เดี๋ยวเราพาไปเดินดูนะครับอันนี้คือกรุงมะนิลาป่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้คือรูปปั้นนะครับ
อันนี้คือด็อกเตอร์โฮเซ่รีซานค่ะทุกคน
คนนี้เป็นรัฐบุรุษหรือว่าเป็นวีรบุรุษของประเทศฟิลิปปินส์เลยที่ผมไปอ่านมาคือท่านเป็นหมอด้วยนะ
เหรอ
เป็นคนที่ประกาศเรียกร้องเอกราชให้กับฟิลิปปินส์
โอ้สุดยอดเลย
นี่อ๋อนี่ไง White Cross ก็คือไม้
ไม้กางเขน
กางเขนสีขาวศาสนาคริสต์จะถูกนำเข้ามาตอนสเปนมาที่นี่โอ้แดดเอาเรื่องมากเลยนะใครมาก็แนะนำให้พกร่มมานะ
ใช่ อันนี้คือแม่น้ำปาซิกนะคะที่กรุงมะนิลาฟิลิปปินส์ค่ะทุกคนอันนี้คือบรรยากาศของกรุงมะนิลานะคะทุกคนนี่
นี่ครับแม่น้ำปาซิก แล้วดู กรุงมะนิลา
เดี๋ยวเราจะพาไปเขาป้อมเธอมาดูป้อมนี่เขาจะเฝ้าระวังมันมาตรงนี้
อ๋อนี่เป็นป้อมทหาร
ใช่
เป็นป้อมโบราณ
อ๋อเขาจะสอดแนมเธอ
ใช่
นี่
เวลาดูว่าแบบมีเรือศัตรูมาหรือเปล่าเป็นป้อมยามไหนเขาดูหน่อยโอ้ยมันมีลมมาตรงนี้นี่ครับเขาจะดูสอดส่องตามแม่น้ำอันนี้เป็นรูปปั้นทหารเขาจำลองขึ้นมาแล้วป้อมโอ้โหดูสร้างแบบจากอิฐ
อ๋อ ไหน
ใหญ่มากอยากไปดูข้างในมันเป็นคุกใต้ดินนี่
ห้องบอกกล้าเขา
ไม่กล้าเข้ามันเป็นดันเจียนเดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านใน โอ้มันเป็นคุกเก่าแก่ ตรงนี้จะเป็นด้านในฟอร์ตซานติอาโกนะครับก็จะเป็นจุดที่เขาใช้เป็นคุกที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็คือเป็นคุกสมัยก่อนนะครับตั้งแต่สมัยยุคของสเปนแล้วก็พอญี่ปุ่นเข้ามาช่วงสงครามโลกครั้งที่2ก็จะใช้ที่นี่เป็นคุกเหมือนกันเป็นสถานที่แบบคุมขังผู้ต่อต้านหรือว่าแบบทรมานนักโทษนะครับ ข้างในนี้ร้อนมากเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ อ๋อนี่ไง โอ้ยอันนี้รูปจริงเลย ค่อนข้างจะโหดร้ายอยู่ น่าจะเป็นจุดที่แบบคุมขังนักโทษ มีหลังคาแค่ด้านบน ทางเดียว โหนี่ข้างในก็จะเป็นห้องห้องแบบนี้นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกันเป็นจุด คุมขังนักโทษ นี่ครับจะเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆย้ำนะครับอันนี้อยู่ข้างในป้อมเลยนะแล้วค่อนข้างร้อนเลยเป็นคุกใต้ดิน นี่ครับเดินขึ้นมาก็จะออกมาแล้วไม่ไกลต้องระวังหัวตรงนี้ นี่ตรงนี้เลยตรงนี้น่าจะเป็นคุกครับไว้ขังนักโทษดาวกลัวก็แคบอยู่โหอากาศร้อนมากแนะนำนะให้เอาร่มมาเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมคนฟิลิปปินส์เขาจะเอาร่มมาอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ได้เรียนรู้ทางประวัติศาสตร์คือผมมาชอบเรื่องราวเกี่ยวกับยุคสมัยเดินเรืออยู่แล้วแล้วที่นี่เราจะได้เห็นยุคของแมกเจลแลนที่เดินทางรอบโลกแล้วมาผ่านที่นี่
อ๋อฉันเคยอ่านมาอยู่
ใช่จนเขาไปตั้งเป็นช่องแคบเลยนะครับอยู่ที่ฟิลิปปินส์อยู่ที่เมืองเซบู
ประเทศนี้นะมีประชากรเยอะมาก
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะกลับละค่าเข้าสรุปก็คือ75 เปโซประมาณ40กว่าบาท
75 เปโซ แต่ว่าข้างในป้อมอ่ะกว้างนะทุกคน
กว้างจะมีร่มให้เดินบ้างเราจะเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย